เราได้ทำสวนได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเนาะ อยากจะทำสิ่งไหนให้รักในสิ่งนั้น เรามีเหลือเราก็สามารถนำมาเป็นรายได้ด้วยกันมีการขายบ้าง ทำให้ชุมชนของเรามีกิจกรรมดีๆ จุดเริ่มแรกของการรวมกลุ่มก็คือทางกลุ่มของเรามีการหารือกันในสมาชิกกลุ่มสตรีนะคะ ถ้าเวลาที่เราว่างจากการทำอาชีพหลักก็คือตัดยาง เราจะใช้เวลาว่างตรงนี้มาทำอะไรได้บ้าง ด้วยฐานของทางชุมชนก็คือเราจะมีทุนทางทรัพยากรทางด้านภูมิปัญญาหมอสมุนไพร แล้วก็ทุนทางสมุนไพรที่มีอยู่ในชุมชน ก็เลยเริ่มจากการแปรรูปสมุนไพรมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ และกิจกรรมหลักที่ทางกลุ่มของเราจะทำเป็นการทำการเกษตร เกษตรก็คือการปลูกขมิ้นชัน ส่งให้กับทางคณะเภสัชของมอสงขลานครินทร์นะคะ ตรงนี้จะกลายเป็นรายได้รายปีของทางสมาชิก ก็คือทางกลุ่มของเราจะมีการรวบรวมผลผลิต ส่งให้คณะเภสัชปีละหนึ่งครั้ง ในส่วนของ สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะนำมาแปรรูปเป็นขมิ้นผง แล้วก็ขมิ้นชันแคปซูลค่ะ ตอนนี้มาสู่ขั้นตอนนะคะ หลังจากที่ว่าเราได้ทำการต้มหัวขมิ้นในจุดเดือด สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็มาพักให้สะเด็ดน้ำไว้ คิดกันว่าถ้าเราสามารถเอานำมาตรงนี้มาเป็นจุดหลักจุดเด่นจุดขายของหมู่บ้าน เราจะทำเป็นอะไรได้บ้าง ก็คือมีทั้งการอนุรักษ์ การส่งเสริมอาชีพ แล้วก็มีการต่อยอดผ่านการเรียนรู้ หลังจากนั้นเราก็มาทำการฝานเป็นชิ้นบางๆ แบบที่ในถาดนี้แหละค่ะ แล้วก็นำไปตากในตะแกรงตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแชมพูสมุนไพรมะกรูดอัญชันนะคะ น้ำมันสมุนไพร แล้วก็มีทางพิมเสนเทพทาโร แล้วก็มีฟ้าทลายโจรแคปซูล แล้วก็มีอีกหลายผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถทำได้นะคะ เรียกง่ายๆว่าสมาชิกแต่ละท่านต้องมีความรักในสิ่งที่ทำก่อน รักในด้านการเกษตร แล้วก็รักในเรื่องเกี่ยวกับการปลูกสมุนไพร ก็เลยได้มาการมารวมตัวกัน หลังจากนั้นพอรวมตัวกันเสร็จก็มีการพอเป็นอาชีพเสริม เราก็จะมีการลงขันหรือว่าลงหุ้นเนาะเพื่อมาเป็นต้นทุน หลังจากนั้นพอมีผลกำไรเราก็จะแบ่งปันกันเป็นรายปีนะคะ ตรงนี้ ทางกลุ่มของเราจะเป็นส่งเสริมเกี่ยวกับกิจกรรมของชุมชนก็คือมีการสนับสนุนปัจจัยราย เวลามีกิจกรรมรายโย กิจกรรมตาดิกา ก็คือจะมีส่วนร่วมในการสมทบปัจจัยตรงนั้นค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับกิจกรรมในของเยาวชนในหมู่บ้าน ทางกลุ่มของเราจะเน้นเรื่องการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิตและการรวมกลุ่มกัน ก็คือจะเน้นเรื่องการทำเกษตรแบบอินทรีย์ การต่อยอดตรงนี้เพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเกษตรหรือว่าการการแปรรูปต่างๆ สิ่งที่ทุกคนต้องมีก็คือการขยายองค์ความรู้ต่อ ซึ่งทางกลุ่มของเราก็จะมีการขยายองค์ความรู้ตรงนี้ผ่านการศึกษาดูงาน เพราะว่า จากชุมชนแหล่งอื่นๆที่เขาอยากมาตรงนี้แล้วเรามีการถ่ายทอด ทางโน้นเขาก็กลับไปขยายต่อในชุมชนของเขา ก็คือตรงนี้สามารถต่อยอดไปได้เยอะมากค่ะ อยากจะทำสิ่งไหนให้รักในสิ่งนั้น แล้วค้นหาสิ่งที่เรารักว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง เมื่อเกิดประสบหรือพบปัญหานะคะ เราจะสามารถฝ่าฟันปัญหาไปได้ สิ่งหนึ่งก็คือการรวมกลุ่มต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน สามารถหันหน้าปรึกษากันได้ เมื่อมีปัญหาเราก็สามารถมาร่วมพูดคุยแล้วก็หาทางออกได้ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่ยั่งยืนมากๆ ถ้าว่าเราหันหน้าเข้าหากันไม่ว่าปัญหาอะไรค่ะ ก็สามารถแก้ไขได้ค่ะ ความสุขของคนทำเกษตรก็คือเราได้ได้ทำสวนได้ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเนาะ อันนี้คือความสุขหลัก แล้วก็สิ่งที่เราทำสามารถแบ่งปันให้กับบ้านใกล้เรือนเคียง ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักเนาะของก้าก็จะเป็นปลูกผักยกแคร่ มีผักอย่างอื่นร่วมด้วย แล้วทีนี้เนื่องนอกจากการแบ่งปันแล้ว เรามีเหลือ เราก็สามารถ นำมาเป็นรายได้ด้วยกัน มีการขายบ้าง ตรงนี้ก็คือนำมาเป็นรายได้เสริม สิ่งที่ว่าความสุขที่แท้จริงคือคนเราได้อยู่กับครอบครัวได้ทำกิจกรรมดีๆ แล้วก็ทำให้ชุมชนของเรามีกิจกรรมดีๆ ที่ว่าร่วมสร้างสรรค์ต่อกันนะคะ จะเป็นความสุขที่แท้จริง